นี่คืองานทดลอง ใช้สาร ชนิดหนึ่งที่ ทำหน้าที่เพิ่มคลอโรฟิลล์ให้กับพืช เพิ่มอัตราการสังเคราะห์แสง แล้วก็ คลายความเครียดให้กับพืชนะครับ เวลาพืชอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างนี้ เขาก็จะช่วยทำให้พืชเติบโตได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือสารตัวนี้จะ ช่วยในการยับยั้งต้านทานเชื้อโรคนะครับ โดยเฉพาะเชื้อราหลายชนิด จากการทดลองใช้สารตัวนี้ให้เห็นอย่างชัดเจน เราก็ทำการทดลองบนต้นผักกาดกวางตุ้งที่มีอาการที่แย่และเลวร้ายมากนะครับ ทั้งหมดนี่เหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นไม่สวยไม่ได้เรื่องเลย ทีนี้เราทำการทดลองแค่สองบล็อกนี้ ก็จะเห็นชัดว่า แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็ พอจะสรุปได้ว่า สารตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มคลอโรฟิลล์ให้กับพืชได้จริงๆนะครับ